บุญมาทีวี เสนอรายการ
ยางแตกบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยางแตกบันเทิ
ยางแตกบันเทิง
ง ผมเสริฐพรประเสริฐหันดีครับ
ยายจงจงรักค่ะ
จำปีจติลาทองนางค่ะ
บุ้ยคือจังควบกำแต่จงรักข้าว่าสันทอ
เอาเฮาอั่นเป็น
เป็นอีหยังแม่
บ่แม่น
นี่ละนี่ละ
เพิ่นเป็น
เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นตื่นเต้น
ภาษาไทยเพิ่นภาษาไทย
ใช่อักขระ
เพิ่นภาษา อักขระสำเนียงต้องเป๊ะ
เออ คำควบกล้ำอะไรประมาณนี้น
โอ
บ่แม่นหยังเด้เดี๋ยวนี้นั่น
ะ
้
FC เพิ่นเบิ่งนั่นหลายหลายก็สิตื่นเต้นแฮงหั้นนะ
บ่ธรรมดา
ค่ะ
มื้อนี้ครับนะยางแตกบันเทิงมื้อนี้นะครับทางด้านเสิร์ชนะครับมากับสองสาวสวยเด้
บ่ว่าแหละ
ว่าแตะวานี่โอ้ยมีแต่ผู้แบบเตาะเนาะ
เอ้ยดีใจจำปีแม่ได้เป็นตาอ้อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไปเบิ่งบ่ครับนี่ครับนี่อันจงรักยายจงรักคุณเป็นยายดอกผมเบิ่งเนี่ยเขาคือว่ายายจงรักยายจงรัก ผมเบิ่งแล้วนี่น่าจะประมาณ30กว่าๆนี่เด้
เฮ้ยคือเว้าดีแท้น้องเสิร์ช
เป็นตาจกติ๊บให้กันให้ละบาทนี่
เว้าม่วนเนาะ
แมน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 ครับสำหรับยางแตกบันเทิงเนาะนะครับยายจงจำปีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรายการในเรื่องของความสนุกสนานรอยยิ้มมาก่อนเสียงหัวเราะมาก่อน
ค่ะ
นะครับนะเป็นการที่ผ่อนคลายรีแลกซ์เด้
ค่ะ ค่ะอย่าเครียดค่ะพี่น้อง
นะครับ อืม
ซุมื้อนี้โอ้ยเศรษฐกิจอิหยังก็บ่ดีเพราะฉะนั้นเฮามาเบิ่งรายการยางแตกบันเทิง
อืม
ค่ะ
สิได้มีเสียงหัวเราะนะคะอารมณ์ด
นะครับ อืมี
คุณแม่คะมื้อนี้มีเรื่องเล่าอีหยังมาเล่าให้ฟังค่ะ
โอ้ยแม่มีหลายเรื่องอยู่ตัว
ห่วย
อันช่วงเดือนว่างหันไปกรุงเทพพี่น้อง
ค่ะ
ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอา
อืม
อันมีลูกมีเต้าหรือบ่เดี๋ยวนี้เจ้าหั่นน่ะ
ป๊า ดหลานหลายคือหยังนี่ตัว
โอ้อันข่อยละว่ามันถ้าได้ลูกได้เต้าเนี่ยมีหลานแล้ว
มีแล้ว3 หลาน4 หลานแล้ว
โอ
ป้าคือได้หลายแท้ล่ะ
้
โอ้ย
อยู่กรุงเทพกรุงไทยลูกเต้าเขาได้ลูกได้หลาน
ค่ะ
แม่น
บ่มีผู้เลี้ยง
เขายากการยากงานกะแม่เอ้ยลงมาเลี้ยงหลานให้แน
โอ่้ก็ถูกต้องแล้วเนาะ
แสดงว่าเราต้องมียาดีเด้นี่เนาะ
โอ้ยก็จะแม่นลูกดกกะยังว่า
อืม
แม่นปีละคน
โอ้
อันผัวมันนั่นก็กินมีวันเฮิบ
เออ
เมียก็กินเลอฟ้า
โอ้ยแม่นเลยเนี่ย
ซั่นเด้
จำปีนี่แม่กินเป็นประจำซุมมื้อเลอฟ้าค่ะ
อืม
เห็นบ่นี่ผิวพรรณนี่เปล่งปลั่ง
แม่น
หน้าก็อุ้ยพุ่นน่ะหุ่นกับพี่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 
หุ่นน่ะเออสิแม่นความเพิ่นอยู่ดอกเรื่องความสวยความสาวเออ
วีวันเฮิบนี่ก็
แม่นค่ะเออ
ไอ้เสิร์ชนี่กินเป็นประจำบ่วีวันเฮิบ
ไว้ว่ามันอยู่ทุกหมอกทุกซอกทุกมุมพุ่นล่ะคันเว้าก็เลย
พู้นแหล้ว
อยู่นำรถก็มี
แม่น
ทันบ่คะพี่น้องเห็นเบอร์โทรบ่คะข้างหน้านี่
ค่ะ
เออ
ค่ะคันบ่ทันสั่งซื้อสั่งจองได้นะคะ
ครับเบอร์ใดครับจำปีเบอร์ใด
0856471234 ค่ะ
อืม
พี่น้องฝั่งลาวก็ส่งได้คุณแม่
แม่น
เฮามีศูนย์อยู่ทางฝั่งลาวพร้อม
FC ฝั่งลาวเฮาก็หลายหลายจำปี
ค่ะ
ทางด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์
ค่ะ 02021516929 ค่ะ
อืมเออว่าแตว่าบัดนี้ยายจงเป็นจังได๋ก็เขาให้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่เป็นจังได
เขาไปให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพราะว่าโควิดกำลังระบาดรอบสองข้อยก็ว่าเฮ้อ สิบ่กักตัวอีกบ่น้อบาดนี่ข้อยว่า
บ่ว่าแล้ว
สงสัยพ่อใหญ่ฮีโน่นี่
ข้อย
ถ้า
สิบอกให้แม่จงนี่มาเฮ็ดสปอร์ตได้นี่เนาะ
แม่น
อืม
คันคือกักตัวนี่โอ้ยสปอร์ตก็สิบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
เออ
ถูกต้องแล้ว
ก็เลยว่าโอ้ยให้แม่เมื่อซะเถาะ
เออ
บัดนี้ลูกก็เลยเอาแม่สิเมื่อจั่งใดแม่ก็สินั่งรถนี่ล่ะโดยสารนี่ล่ะเมื่อ
อืมค่ะ
เขาก็เลยจองตั๋วให้
โอ
ก็สั่งน้ำสลายแดงมาให้แม่
้
ค่ะ
อืม
สบู่ชิงหลิง
อืม
บีไอสตาร์เอาเมื่อกินได้แม่เพิ่นว่า
ลูกเต้ามีความปรารถนาดียายจง
ค่ะ
เขาเป็นห่วงสุขภาพแม
เป็นห่
่
วงอีแม่เนาะเอออยู่ไกลกันเขาเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพก็เลยซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆให้ว่าซั่นเถาะ
จ้า
ค่ะ
แม่น
ตั๋วรถก็ซื้อให้จำปีเอ้ย
ตั๋วรถก็ซื้อให้
อุ้ยดีปานนั้นล่ะเนาะ
เดี๋ยวเงินให้นำอยู่
อันเงินนี่เงินเดือนออกก็ได้แม่ว่าซั่น
โอ้ถ่ายเงินเดือนออก
โอนทีหลังโอนทีหลังโอนไปทีหลัง
เออโอนได้ซุมื้อนี่
บาดที่นี่ข่อยสิเว้า
ว่า
ฮอดมือรถ สิมาแล้วเด้บัดเขาไปส่งข่อยฮอดรถ
ค่ะ
แม่นั่งท่าอยู่นี่เด้อจักหน่อยรถสิมาว่าซั่นบาดที่นี่ข่อยก็นั่งท่าทั้งกระเป๋าทั้งน้ำสลายแดงเนาะ
อืม อืม
บาดนี้รถมาคันนี้บ่ข่อยว่า เขาก็ถามเนาะยายยายสิไปไส ยายสิไปบึงกาฬข่อยว่าเอารถสิออกแล้วเด้อครับขึ้นรถขึ้นรถเพิ่นว่าจำปี
ค่ะ หุบหอบแล้วบาดนี้
ห่วยก็ทั้งกระเป๋าทั้งอันขึ้นรถขึ้นไป บัด
ของฝากของต้อนลูกค่ะ
สิไปหาหม่องนั่งเอาผู้อยู่ทั้งรถเพิ่นว่ายายสิไปไส
อืม
เออ
สิไปบึงกาฬตั๋วพะนะ
เนี่ย
เอา
สิไปบึงกาฬสิไปบึงกาฬนั่นก็คือรถกรุงเทพ
แม่น
มาบึงกาฬ
บึงกาฬค่ะ
แสดงว่าคือมานี่สายการเดินทางนี่เขาหูเลยเนาะว่ามาจากไสไปไสเนาะ
มันสิเบิ่งหน้าตัว
เอาขึ้นไปแล้วบัดนี้เขาก็เลยว่า
เออ
ตั๋วพะนะเอ้า
ตั๋วตั๋ว
เดี๋ยวเอาไว้ดูบ่ไม่ดูจังได๋เกาะคือ
อ๋อ
อัน
รถแม่นบ่อันโซเฟอร์แอดรถแอดรถเอาว่าไงคือแอดรถ
แมน สิแมนแอดรถบ่อยู่เทิงๆหั่น
ค่ะ
บัดนี้ผู้อยู่ตารางนั่งอยู่โต๊ะนี่ว่าขึ้นรถย้ายรถสิออก
เออยายขึ้นรถเออขึ้น
เออ
ค่ะ
รถรถจะออกแล้ว
จ้าบัดนี้ยายก็พะลุงพลังขึ้นไป
อืม
ค่ะ
อืม
สิไปหาหมองนั่ง ยายสิไปไสสิไปบึงกาฬตั๋วตั๋วมันว่า
เนี่ย
เออ
ข่อยก็เอาตั๋วจังไดผู้อยู่ตารางคือบอกข่อยขึ้นมา
เออแม่น
ข่อยก็ลงมาอีก
ลงมาอีก
บัดนี้ ผู้อยู่ตารางเพิ่นว่าเอาลงมาหยังยาย เอาลงมาเจ้าคือว่ารถสิออกผู้อยู่เทิงๆบัดคือว่าตั๋ว ข่อยก็ว่าจั่งซี้แล้ว
เออมันก็แม่นความเล่าได้ล่ะ
โอ้ย แม่น
ผู้หนึงผัดบอกขึ้น
แล้ว เออผู้หนึ่งเพิ่น
เออ
ผู้อยู่ตึงเทิงผู้อยู่ตึงเทิงผัดบอกว่าตั๋ว
ว่าตั๋ว
ตั๋ว
ตั๋ว
เออข่อยละว่า
เอาคือบอกว่าเข้ากันจังซั่นบัดนี้ซุ่ม
ห้วยข่อยละว่าเอ้า มันคือตั๋วกูขึ้นกูลงแท้ข่อยว่า
ได้ถามเขาคักๆบ่บัดนี้
เออ
บาดที่นี่ ผู้อยู่ตารางนี่ละว่าเอายายเขาว่าจังไหนจังว่าเขาตั๋วเอายายขึ้นไปมันละว่าตั๋วตั๋ว
เออ
อืม
ยายก็ลงมาตั๋ว
โอ้ยบ่แม่นเขาถามหาตั๋วบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เขาถามหาตั๋วละ
โอ้
โอ
ยจั่งซั้นล่ะ
้ยเนาะยายจงจำปี
ขายงูเจ้าของ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยจะเป็นเขาจะว่ามาจากมาแทบบึงกาฬซะละเนาะ
จั่งซั้นล่ะ
โอ้ยยายจงเอ้ยจังซี่เนาะจำปี
หูบ่ดีตาบ่ดี
เออ
หูบ่ดีตาบ่ดีเขาว่าจังซี่เนาะ
อืม
BI Star เด้อคุณแม่
มัน
จังว่าลูกซื้อให้หั่นละ
ค่ะ
เออ มันเป็นจังซั่นตัวล่ะกันย้อนการเขาเรียกว่าการสื่อสาร
ค่ะ
แม่น
ท่านผู้ชมครับนี่เบิ่งไว้ดีๆเด้อนะครับในเรื่องของการสื่อสารนี่ก็สำคัญ
ค่ะ
อืม
แต่ขนาดภาษาคนละภาษานี่ก็ฟังยากอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าคันยิ่งภาษาเดียวกันนี่แต่ว่าคันตีความหมายผิดมันก็ผิดคือกัน
ค่ะ
แม่น
อันคำว่าตั๋ว คำว่าตั๋วตั๋วถ้าเป็นภาษาหนึ่งก็จะหมายความว่าคือตั๋วรถถ้าเป็นสรรพนามเป็นนามเนาะคือเขาถามคือตั๋วรถ
ค่ะ ค่ะ คือตั๋วเราซื้อนี่ไปขึ้นรถ
อืม
เออสาย
นี่
เขาตามหาตั๋วรถ
ค่ะ
ตั๋วรถมันก็จะมีเนาะของบริษัททั่วแต่ละบริษัทก็จะมี
อืม
ค่ะ
อันอีกความหมายหนึ่งของคำว่าตั๋ว
อืม
ตั๋ว what does mean ตั๋วตั๋วก็คือโกหก
ขี้ตั๋ว
ครับคือกี่ตั๋ว
เออ
เออบ้านน้องก็คือกี่ตั๋ว
เออ
แต่บังเอิญนี่แสดงว่าหูเจ้าเนี่ยไปกินโปไม่ไงจง
ปานนั้นว่าแต่เจ้าของยังสาวอุ๊ย
สิละ
งึดคนเด้เนาะ
มันเฒ่ามาแล้วมันเป็นจังซี่ละ
เออเฒ่ามากกับหลงหน้าหลงหลัง
อืม
เออเบิ่งนี่ให้สื่อสารดีๆเด้อกษัตริย์ดีได้ยังมาฮอดบ้านฮอดซองนี่
ค่ะ
ก็จังว่านั่นแหล้ว
ก็สิได้จกตั๋วให้เขาตั๋วบัดนี้เนาะ
เออ เออ
เมือก็เมือบ่ได้เด้ลูกมาส่งแล้ว
เออห้าเทื่อหน้าเทื่อหลังลงไปเลี้ยงห้ามไม่ได้ลูกได้หลานอีก เจ้าก็เบิ่งดีๆบัดที่นี่
สู้เชื่อเขาก็เอารถมาหับเอาเนาะ
ค่ะ เออ
<laughs> ยามมาส่งเขาก็มาส่ง
โอ้ย
เออนั่นแหละนั่น
ฟังดีๆนะคะคุณผู้ชมจะเป็นคือยายจงเด้
อืม อืม
แม่จงนี่ ระหว่างตั๋วกับตั๋วมันบ่ตั๋ว
เออ
แม่น
กับตั๋วโอ้ยข่อยละสับสนแล้วล่ะอันนี้ก็ดี
นี่ล่ะมันเข้าใจผิดพี่น้อง
เออ
เพราะฉะนั้นการสื่อสารการคุยกันเว้ากันนี่
ค่ะ
ต้องเว้าให้มันเข้าใจ
เออ
ฟังดีๆ
ค่ะ
ฟังดีๆซะก่อนว่าแม่นฟังแล้วเอามาวิเคราะห์เจ้าของต้องฟังดีๆแล้วก็นั่น
ค่ะ
มันสิบ่ได้เข้าใจผิด
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เอา
เอา
เรื่องสัพเพเหระเรื่องของแม่ยายจงนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเพิ่นพุ่นละมาจากกรุงเทพกรุงไทยสิมาบ้านแต่บังเอิญ
ค่ะ
อันฟังบ่เข้าใจกันสื่อสารบ่เข้าใจกันนะ
แม่น
ค่ะ
ครับ เรื่องราวของยางแตกบันเทิงเนาะนะครับเป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันนี่ละเนาะบางเทื่อก็เลย
บางเทื่อก็ชีวิตประจำวันเฮานี่ล่ะ
ความม่วนความฮา ค่ะ
หรือบางเทื่อก็ไปเห็นผู้นั้นผู้นี้ไปเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
ก็หยิบมาเล่ามาบอกมากล่าวเว้าสู่กันฟังนะครับเว้านัวหัวมวน
ค่ะ
ค่ะ
ตามสไตล์ที่เฮาเจ้าข่อยกับยางแตกบันเทิงนะครับ อย่าเป็นคือยายจงเด้อ
ค่ะ ช่วงหน้ามีเรื่องมาเล่าบ่แม่
มีคือเก่า
เอ้า
เรื่องนานแห้งเป็นแต่อยากหัวจำปี
อดไว้อดไว้
อดไว้เอาจังซี่เจอกันช่วงหน้ากันแล้วกันกับแม่ยายจงนะครับกับยางแตกบันเทิง
ยางแตกบันเทิง